แรงงานเขมรพี่น้องเหล่านี้คือหนีไม่พ้นความจริงนะพี่น้องหนีไม่พ้น กับผลกระทบนั้นนั่นคือตกงานพี่น้องมายืนรอ งานนะพี่น้องเป็นงานรับเหมาต่างๆนะงานต่างๆคือแรงงานอิสระนะของเขมรพี่น้องก็จะมายืนจุดๆนี้เพราะวันนี้พี่น้อง ต่อยกันนะพี่น้องเพื่อแย่งงานนะเพื่อแย่งงานที่มีรายได้สองร้อยห้าสิบนะ ถึงสองร้อยแปดสิบบาทนะพี่น้องถือว่าไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับประเทศไทยแต่เขมรก็คงเยอะแหละถึงขั้นลงไม้ลงมือนะพี่น้อง ต่อยกันนะเพื่อแย่งงานนี่พี่น้องภาพบรรยากาศคือคนเหล่านี้คือมารองานคล้ายๆตลาดกิบหมูในประเทศไทยเนี่ยพี่น้องเป็นแรงงานอิสระนะอยู่เขมรก็เหมือนกันเนาะพี่น้องอยู่ที่กัมพูชานะ แรงงานเหล่านี้มานั่งรองานนะพี่น้องสุดท้ายก็งานมันมีน้อยนะพี่น้องก็เลือกที่จะดวลกันนะต่อยกันเองเพื่อแย่งงานนี่แหละคือสิ่งที่ คุณเลือกที่จะทิ้งนายจ้างไทยนะกลับไปคุณเชื่อฟังนะ สมเด็จเดโชฮุนเซนพ่อของพวกคุณแต่พอมาวันนี้นะ ถึงกับขั้น ต่อยกันเองนะครับพี่น้องตกงานนะไม่มีงานประจำมีแค่งานที่เป็นงานรายวันนะ ใครมาก่อนมานั่งรอก่อนก็อาจจะได้งานก่อนหรือว่าทำผลงานดีก็อาจจะได้งาน ในแต่ละวันแต่ละวันไปนะนี่คือ ที่จะมานั่งรองานเป็นแรงงานอิสระท่านผู้ชม โอ้โหนะครับพี่น้องตกงานยังไม่พอยังพี่น้องยังเจ็บตัวอีกนะ ทำไมถึงบอกว่าเจ็บตัวเพราะว่าต่อยกันเพื่อแย่งงานท่านผู้ชมนะต่อยกันเพื่อแย่งงานโอ้โหงานแน่นอนว่างานเขมรเนี่ยงานที่ประเทศเขมรเนี่ยมันไม่ได้มีงานที่จะรองรับเหมือนประเทศไทยนะ ไม่ได้มีงานที่ผู้รับเหมาหรือว่านายจ้างเราเนี่ย มีที่พักให้เนาะแล้วก็จะมีงานประจำให้แต่ละวันเพราะว่าเขาหางานไว้อยู่แล้วแต่เขมรไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมคือต้องไปนั่งรอเนาะ ไปนั่งรอ เพราะทีนี้งานไม่มีก็เลยต่อยกันเองนะทะเลาะกันเองนะโอ้โหนะครับพี่น้องสิ่งที่ได้เห็นนะถือว่าสะใจเลยนะนะสะใจเลยบ่ยอดเป็นคนลาวยังสะใจแทนคนไทยเลยที่อวดดีอวดเก่งกลับบ้านเนี่ยที่บ้านก็มีงานทำนะไม่ต้องห่วงไม่กลับมาแล้วเขาก็หางานให้ถ้ากลับไป ถ้ามันมีงานตั้งแต่แรกบ่ยอดพูดเลยถ้ามันมีงานตั้งแต่แรกเนาะท่านผู้ชมเนาะก็คงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้หรอกนะไม่มีเหตุการณ์ที่เขาไปนั่งรองานแล้วมาต่อยกันเองแบบนี้หรอก นะถ้ามันมีงานแล้วก็ถ้ามันมีงานจริงๆคนเขมรคือจะไม่มาประเทศไทยแน่นอนนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะความโง่นะโง่เขลาเบาปัญญาที่ เชื่อฟัง คำของผู้นำนะที่บอกว่าจะพาแรงงานเหล่านี้มีรายได้สูงกว่าประเทศไทยนะมีรายได้มั่นคงกว่า คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือหรือว่าคนที่ไอ้คลั่งรักฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยก็กลับไปเพราะทีนี้ไม่มีงานนะอยากมาประเทศไทยบางคนลอยน้ำข้ามมานะนะมันมีจะมีคลองก็ลักลอบไปตามคลองนะมุดเข้ามา เพื่อ ป้องกันการขาดแคลนอาหารหิวอาหารตุยนะท่านผู้ชม คนที่อยู่บ้านนะก็จำเป็นต้องวัดฝีมือกันนะไม่ใช่ได้เรื่องทักษะการก่อสร้างอะไรนะท่านผู้ชมนะ เป็นทักษะการต่อสู้นะถ้าอยากได้งานในเขมรเนี่ยผมจะพูดเลยเนาะทุกคนนะ ต้อง เขาเรียกว่าต้องไอ ไปเรียนมวยก่อนนะถึงจะได้งานอยู่ในเขมรเนี่ยต้องไปเรียนมวยก่อนนะท่านผู้ชมต้องถึงจะได้งานเพราะว่าต้องต้องไปต่อยกันแย่งงานนะ งานเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีเยอะนะไม่ได้มีเยอะเหมือนประเทศไทยที่มีรายได้ให้แต่ละคนนะมั่นคงนะพี่น้องเพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ไม่มีทางออกนะ ชี้หน้าด่ากันเนี่ยฉันมาก่อนฉันต้องได้ขึ้นก่อนคิวของฉันนะเพื่อแย่งกันลัดหัวคิวนะเพื่อจะได้คิวนี้เป็นของฉันเนาะบางคนเนี่ยคนแพ้เนี่ยถึงกับน็อกสลบไปเลย นะพี่น้องนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในเขมรนะอันนี้บอยอดไม่ได้กูเรื่องขึ้นนะครับผู้ชม ก็มันเป็นเรื่องจริงบอยอดก็มีภาพวิดีโอมาประกอบนะเป็นคนนับพันคนนะท่านผู้ชม คนนับพันคนมารอตรงนั้นนะ ทำไมเขาถึงมารอ เหมือนบอยอดพูดแหละพี่น้องเป็นแรงงานอิสระนะเป็นแรงงาน สิ่งที่เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้วจากประสบการณ์จากผลกระทบนะจากการที่ไม่มาทำงานในประเทศไทยนะท่านผู้ชมก็ ทำให้ สิ่งเหล่านี้นะ เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมเนาะเกิดขึ้นโอ้โห พอมันเป็นเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมานะ ก็หลายคนก็ตั้งคำถามว่าอ้าว ทำไมบอกว่ามีงานเอาคนไทยตั้งคำถามว่าทำไมมีงานแล้วทำไมถึงมาต่อยกันเองเนาะ แน่นอนว่างานมันมีมันมีน้อยเนาะถามว่ารายได้ดีไหมมันก็ไม่สู้ไทยหรอกแต่ว่าก็คือสองร้อย สามร้อยเนี่ยเขาก็ดีนะเพราะว่าทำงานที่บ้านไม่ได้เสียค่าพาสปอร์ตนู่นนั่นนี่เขาบอกแต่มันไม่ได้มีสำหรับทุกคนเนาะถ้าหากว่าผู้ใดอยากได้งาน อยู่ในเขมรอยากหางานอยู่ในเขมรคือต้องดวลแล้วเนาะพี่น้องต้องใช้พละกำลังแหละต้องดวลฝีมือกันเนาะเพื่อจะ ให้เป็นที่ประจักษ์ว่าเนี่ยงานนี้เหมาะสมสำหรับฉันงานนี้คือฉันต้องได้นะพี่น้อง คือหนีไม่พ้นนะพี่น้องนะหนีไม่พ้นนะ ตกงาน ตกงานนะครับนะ บ่าวยอดพูดได้เลยว่าตามสนองแล้วนะผลกระทบนะตามสนองหรืออาจจะเป็นวิบากกรรมที่เขาทำร้ายจิตใจนายจ้างไทยก็เป็นได้นะพี่น้องเพราะแน่นอนว่านายจ้างไทยก็คงไม่ได้ไล่กลับหรอกเนาะแต่เขาคงอยากกลับมานะอยากกลับมาเพื่อรับใช้ชาติเขาอยากเป็นทหารนู่นนั่นนี่นะแต่พอสุดท้ายนะ ก็ไม่ได้เป็นก็โดนหลอกนั่นแหละพี่น้องเนาะก็โดนหลอกนั่นแหละก็โดนฮุนเซนหลอก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็แสดงให้เห็นแล้วว่าในการที่มีผู้นำไม่ดีนะมีผู้นำโกงกินบ้านเมืองท่านผู้ชมก็ทำให้เหตุ เกิดนะพี่น้องเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับคนเขมรนะพี่น้องที่คลั่งรักฮุนเซนนะที่ไว้เนื้อเชื่อใจของฮุนเซนแต่สุดท้ายวันนี้กลับไปไม่รอดนะพี่น้องเนาะไปไม่รอดนะโอ้โหนะครับพี่น้องคงคงตาสว่างแล้วนะ นะไอ้เขมรนะคงตาสว่างแล้วกลับไปถึงกับต่อยกันเนาะทะเลาะกันเพื่อแย่งงานนะแย่งอาชีพที่บอกว่ามีงานเยอะมีรายได้ดีกว่าประเทศไทยแล้วไปดูจุดไหนนะไปอยู่ที่ไหนถึงจะมีงานแล้ว จุดไหนที่บ่งบอกว่างานเยอะนะแต่วันนี้คือกลับออกมาทะเลาะกันนะออกมาสู้กันเพื่อหารายได้นะเพื่อจะมีรายได้ที่ มั่นคงมันก็ไม่มีนะทุกคนนะก็มันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ได้เห็นแล้วก็ถือว่าน่าเวทนานะพี่น้องหนีประเทศไทยนะว่าจะไปพึ่งบ้านตัวเองนะแน่นอนแหละบ้านตัวเองก็มันไม่ได้มีงานเยอะนะถ้าไปทำงานกับนายจ้างจีนก็โดนนายจ้างจีนหลอกนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าได้เห็นคลิปนี้ก็คือสมน้ำหน้านะพี่น้องบอยอดพูดได้เลยว่าสมน้ำหน้าในการที่ ทิ้งประเทศไทยนะไปอยู่กับ เขมรนะพี่น้องไปอยู่ที่ประเทศเขมรแต่ไม่ได้ได้งานนะพี่น้องไม่ได้งานก็คือว่าตกงานนั่นแหละนะโอ้โหนะครับท่านผู้ชมก็ได้เห็นคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจจริงๆนะครับท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้นะทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวยอดเองก็ขอลาพี่และน้องไปก่อนเบิร์ดสุภูทุกคนนะพี่น้องขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ